สวัสดีครับพามาดูยาริสปีศูนย์หกนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัว S Limited นะครับ มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตฝั่งซ้ายไม่ขยับฝั่งขวาไม่ขยับนะครับซุ้มล้อเดิมนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เดิมนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีเต็มนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับได้ดูรอบคัน นะครับตามรูปนะครับที่ผมลงขายเลยสีสวยทั้งคัน นะครับภายในดำนะครับเป็นตัว limited จะมีใส่ดอกแซกมาข้อเสียมีแค่นี้นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ คอนโซลดำ เครื่องเสียงดำนะครับ อ่า พรมหลังคานะครับตัว ตัวท็อป นะครับดำนะครับ น็อตไม่มีใครไอ เม็ดอาร์คครบนะครับทั้งสี่ด้านเลยดูให้แล้วนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ คันนี้นะครับเช็คจากขนส่ง แอร์แบ็ก คู่นะครับสองด้านเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับดูเร็วๆนะครับน็อตไม่ขยับน็อตประตูไม่ขยับนะครับ แต่งมาพองามครับมีแม็กให้ชุด ข้างหลังแผงประตูสวยๆนะครับ นะครับสังเกตตัวท็อปนะครับ อันนี้น็อตไม่ขยับนะครับตัวท็อปเบาะแยกนะครับพับเบาะได้เรียบเลยนะครับ นะครับ ยางอะไรอยู่ครบประแจครบนะครับ เบาะสามารถพับได้อย่างนี้เลยนะครับตัวท็อป อ่าแล้วก็ข้อสังเกตของตัวท็อปอีกนะครับ กระจกพับได้นะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับแอร์แบ็กมี เอ บี เอส มีนะครับแล้วก็ตัวท็อปจะมีเครื่องเสียง ตรงเสา A นะครับมีเครื่องเสียงเป็นลำโพงแซกนะครับ คันนี้ไมค์อยู่ แป๊บนึงนะครับ กดดู ไมค์ แสนสองหมื่นสี่พันนะครับไมค์แสนสองหมื่นสี่พัน นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ติ๊กเกอร์ด้านข้างอยู่ครบน็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์ค ครบนะครับสีด้านอยู่ครบนะครับไม่มีโป๊ะ รถ สีสวยรอบคัน ดูเครื่องนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับสีสวยทั้งคัน เอานะครับนิ่งๆนะ ก็ ประมาณนี้นะครับเร็วๆนะครับถ่ายเร็วๆสีเต็มนะครับผม หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ เครื่องเกียร์ดีขอบคุณมากครับ